นี่อะไร
พี่แจ๊ค มาค่ะมาค่ะ
อะไร
มาค่ะมาค่ะ
มาค่ะมาค่ะ
ครับสวัสดีอีกรอบ
มันจะหล่นไหมคะ
ครับสวัสดีครับ
บ้าบอ
คนก็หล่อ
ยก
ไม
คนก็หล่อ
้
พี่เราเลยเนาะ
เอาเลยแม่
เป็นอ่าเป็นปีแห่งความสำเร็จของ
เป็นปี
พี่กินรู้สึกไงบ้างคะ มองกลาง
มองกลางลูกเออ
อ่ะ
หนูจะล้มไหมอ่ะไม่ล้มเนาะ
จะลมหน่อย
ได้ไหมฮะเอาเนี่ย
ได้ได้
เป็นปีของเราเลยค่ะ
พี่ปองมองนู้นอ่ะเออแบบว่าคว้ารางวัลหลายที่หลายทางมากเลยลูกรู้สึกไงบ้างคะแบบปังมากปีนี้
ได้ครับ โอ้ยผมว่าผมว่ามันเป็น มันเป็นจังหวะของความโชคดีมากกว่าอะไรเงี้ยคือผมว่าหลักๆคือ อ่า หนังกับเพลงแหละเนาะแล้วหมายถึงว่าเพลงมันก็อยู่ในหนังแล้วมันก็ออกมาแล้วหมายถึงว่าอย่างอ่าหลานม่าก็เป็นของของปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมันเป็น มันเป็นจังหวะที่ที่ที่พอมันมามาถึงช่วงนี้แล้วแบบประกาศรางวัลของการรวบยอดหลายๆปีที่สองปีสองปีที่ผ่านมาแล้วมันเลยเหมือนกับว่ามันดูเหมือนต่อเนื่องมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วผมว่าหลักๆคือ น่าจะเป็นความโชคดีครับผม
แต่ว่าเดินสายฉ่ำเลยเดินสายไปรับกี่งานแล้วคะ
เพราะกราฟเราแบบ
อะไรนะฮะ
สำหรับเรื่องนี้เดินสายไปรับเออ
คว้ารางวัล
หมดหมดอันนี้เหรอครับ
ไปกี่งานแล้ว
รางวัล
ใช่
นับไม่ถ้วน
หมดอันนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้ว
นับไม่ แล้วก่อนหน้านี้กี่งานแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็มีมีงานนี้แล้วก็มีของฟีดเมื่อวานครับใช่
เมื่อวานก็ฟาดไปเยอะเหมือนกันค่ะ
ถ้าช่วง โอ้ก็ นิดหน่อย
นิดหน่อยนี่กี่รางวัล
ต้องต้องทำ
เออเมื่อวานกี่รางวัล
ต้องทำตู้เพิ่มไหม
เมื่อวาน เมื่อวาน
สี่สี
สี่ สี่
่
ขอบคุณอ่าฟีดกับข่าวสดด้วยนะครับ
โอ้โห
ขอบคุณพี่
อ๋อ
เออ
ขอบคุณพี่หนุ่ม
ต้องทำตู้ใส่รางวัลเพิ่มไหมต้องทำตู้ใส่รางวัล
อะไรนะครับ
trophy
เพิ่มไหม
โอ
trophy
้ ก็อาจจะต้องเอาใช่
อ่า
เราเล่นเราเล่นเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะพี่ยังยังยัง ยังมี พื้นที่ให้กับ การสร้างงานใหม่ๆแล้วก็เผื่ออนาคตอีก
ปีหน้าซองแดงต่อไหมครับปีหน้า
ลองประเมินคร่าวๆได้ไหมคะลองประเมินคร่าวๆได้ไหมคะว่าที่ผ่านมา
มีกี่สิบตัวแล้วรางวัล
รางวัล
กี่ถ้วยแล้ว
โอ้
กี่ trophy
ก็เยอะเยอะครับเยอะแต่หมายถึงว่าผมว่ามันก็ จริงๆมันมันมันอาจจะมาจากงานไม่กี่งานอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าแบบอย่างตอนนั้นแปลรักหรือว่าอ่าหลานมาหรือหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือรางวัลเพลงอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ยผมว่ามันมันก็ก็ ดีใจมากกว่าขอบคุณที่ที่ที่ เวลาเขาจัดรางวัลกันแล้วก็ยังนึกถึงเราเลย
กิ้นกิ้นคิดว่าอะไรที่ทำให้แบบว่าพอเราปล่อยผลงานอะไรแบบว่าทุกอย่าง
จริง
ปัง
เราก็ได้รับการ support ที่ดีจากทุกฝ่าย
ปัง
ผมว่าผมว่า
หล่อเก่ง
ผมว่าผมเป็นคนโชคดีผมว่าผมเป็นคนโชคดีที่ที่เวลาผมไป ผมจะทำอะไรหรือว่าผมอยากอยากจะไปขอความช่วยเหลือใครอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามีคนหลายๆคนที่ที่ ที่คอยช่วยเหลือแล้วก็คอยให้โอกาสผมอยู่ตลอดอะไรเงี้ยทั้งที่แบบทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันเลยทำให้บางครั้งเวลา เราคิดจะทำหรือว่าเราอยากจะทำอะไรอะไรเงี้ยหรือว่าบางที ก็มีคนเราอยู่อยู่เฉยๆก็มีคนเหมือนกับว่าหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้เราอะไรเงี้ยผมว่ามันเลยมันเลยทำให้ผมว่าผมเป็นคนโชคดีที่ที่ได้รับโอกาสเยอะแล้วก็แล้วก็โชคดีที่ไปอยู่ในในงานดีๆเยอะอะไรเงี้ย
ทุกครั้งที่ทำงานเรามีเป้าหมายไหมว่าแบบเอ้ยมันคือรางต้องได้รางวัลนะหรือเป้าหมายเราคือเรื่องรางวัลไหม
ไม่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 เคยเลยครับไม่เคยเลยจริงๆเป้าหมาย จริงๆเป้าหมายของผมเวลาผมทำงานผมไม่ได้ไม่ได้มีเป้าหมายแบบเป็นเป็นรูปธรรมขนาดนั้นอะไรเงี้ยจริงๆเป้าหมายของผมมันแค่ เส้นที่หนึ่งคือระหว่างทำงานต้อง ต้องมีช่วงเวลาที่ดีและมีความทรงจำที่ดีมีความสุขกับการทำงานแล้วก็แล้วก็เป็นงานที่ที่ ที่สร้างคุณค่าในทางใดทางหนึ่งแล้วกันไม่ว่าจะเป็นคุณค่ากับตัวเองคุณค่ากับคนรอบตัวหรือคุณค่ากับกับคนที่ เสพงานนั้นในในทางใดทางหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าผมว่าแค่นั้นเองอ่ะมีความสุขแล้วก็ไม่ได้ทำงานแบบไม่รู้ไม่รู้ว่าทำไปทำไม
อย่างแบบว่าความสำเร็จที่เราได้มาอ่ะเมื่อกี้กิ้นบอกว่าอย่างแรกคือความโชคดี
ครับ
เออแล้วมีอะไรอีกที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เรามาอยู่ตรงนี้
มันก็อาจจะเป็นความหล่อของผม
เออก็จริง
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ก็จริงได้อยู่
ก็จริงก็จริงก็จริงอยู่
ก็จริง พูดอีกก็ถูกอีก
ไม่ผม
เออก็
ผมจะ
ไม่มีใครเถียง
ถูก
อ่
เลยเห็นปะ
ไม่ไม่
า
เออ
แซวเล่นแซวเล่นผมว่าผมว่า ผมว่าผมโชคดีแล้วก็แล้วก็ผมว่า
เออ
เรา เราเต็มที่กับทุกโอกาสนะครับเราเต็มที่กับทุกโอกาสแล้วเราก็เราก็ เราก็ hope for the best กับกับทุกๆงานที่เราเลือกที่จะทำแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็อย่างที่บอกผมว่าเป็นเป็นความโชคดีของจังหวะที่ผมว่ามันเป็นอาจจะเป็นโมเมนตัมที่มันต่อเนื่องมาจากงานต่างๆที่ที่แบบ ไม่รู้ถ้าผมมองนะผมว่าอาจจะตั้งแต่แบบ พี่ยงปั้นขึ้นมาแบบให้มีโอกาสได้ทำนั่นทำนี่ปิดบริษัทเริ่มมาทำงานเริ่มมีงานแสดงเริ่มมาทำเพลงเริ่มอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมันมันเป็นโอกาสที่ที่มันเหมือนกับว่า ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆครับงานนี้มันต่อยอดให้เราไปเจอนั้นเราไปเจอนี้ได้มีโอกาสดีๆเข้ามามีโอกาสได้เราเจอคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามัน มันเป็นความโชคดีแล้วมันเป็นความแบบมันเป็นความโชคดีของงานที่มันเข้ามาแล้วความโชคดีของ ของจังหวะของแต่ละสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วย
ความความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคะมันทำให้เป้าหมายเราโตขึ้นด้วยไหม หลังจากนี้ชีวิตหลังจากนี้อะไรแบบนี้
ก็ ไม่นะครับไม่ผมผมว่า ไม่ได้ไม่ได้ทำให้เป้าหมายโตขึ้นแต่ทำให้ผมว่าจริงๆแล้วผม ผมกลับสนุกกับการทำงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าผม ผม ได้ได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ได้ได้ลองไปเจออะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันทำให้ให้ เหมือนเรา เรารู้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นเราเรารู้ความต้องการของเรามากขึ้นอะไรเงี้ยแต่บางครั้งแล้วหมายถึงว่าการไปข้างหน้าผมว่ามันมันมันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่มันจะต้องใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะแต่ผมว่ามันเป็นอะไรที่เราเรารู้รู้จักตัวเองดีแล้วเรารู้ว่าอะไรมันคือความสุขของเรามากขึ้นเรื่อยๆผมว่าอันเนี้ย
แต่การที่เราเป็นนักร้องที่มีรางวัลการันตีมีเป็นนักแสดงที่มีรางวัลการันตีมันทำให้ความกดดันมันเพิ่มขึ้นไหมไอ้ชิ้นงาน
ต่อไป
ก็ไม่ไม่ค่อยครับไม่ค่อยไม่ค่อยกดดัน ไม่ค่อยกดดันเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าผมว่าผมว่าเนี่ยมันคือมันคือความสำคัญของ ของการเป็นเป็นศิลปินแล้วกันผมว่าหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำเพลงหรือว่าคนที่ทำงานแสดงอะไรเงี้ยผมว่า เราต้องมีความสุขไปกับมันเราต้องมีความสุขไปกับมันผมว่าถ้าถ้าเราถ้าเราเริ่มเครียดเริ่มกดดันเริ่มแบบวางเป้าหมายว่าเราจะต้องเติบโตใหญ่ขึ้นหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันจะทำให้ให้ mindset ภาพรวมของของตัวเราและการทำงานเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วผมว่ามัน ผลลัพธ์มันอาจจะ แย่กว่าเดิมในมุมมองผม
แต่กี้เป็นคน
เราอยากทำอะไรที่มันท้าทายขึ้นเรื่อยๆไหมหลังจากเนี้ย
ผมผมว่า ก็อยากทำอะไรที่ท้าทายขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่หมายถึงว่า อ่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึก กดดันหรือ commit กับตัวเองว่ามันจะต้องท้าทายแค่ไหนหรือนิยามความท้าทายมันมันคืออะไรอะไรเงี้ยผมว่าบางครั้งความท้าทายมันมัน มันเกิดขึ้นอยู่กับอยู่กับ moment แต่ละ moment หรือว่าหรือว่า หรือว่าบริบทแต่ละบริบทเราเราก็สามารถสร้างความท้าทายในระดับที่เรารู้สึกว่าเราได้พัฒนาตัวเองแต่ว่ามันไม่ได้เป็นความท้าทายในระดับที่สร้างแรงกดดันที่ในทางลบกับตัวเอง
แต่ดูเป็นคนวางแผน ชีวิตได้ดีนะเพราะแบบว่าเหมือนแบบจะไปเรียนก็วางแผนการแบบทำงานก็วางแผนว่าจะต้องเป็นแบบไหน
step step
อ่ะ
ไม่คือจริงๆแล้วคือเป็นคนคิด
อ๋อ
เป็นคนแบบนั้น
แบบนี้หรือเปล่า
เป็นคนมีแบบมีแผนกับ
ไหม วางแผน
เออเป็นคนแบบต้องทำแบบมีแบบมีแผน
ชีวิตแบบนี้ใช่ไหมคะ
ก็ก็ก็ค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างผมว่าก็ค่อนข้าง คืออย่าง อย่างเรื่องเรียนเรื่องการทำงานก็ก็ผมว่ามัน ผมว่าผมอาจจะเป็นคนแบบ โลภมากหมายถึงว่าอยากอยากเรียนด้วยแล้วก็แบบอยากทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเหมือนแบบมันก็เลยต้องการ อ่า contribution ที่มันที่มันที่มันเยอะแล้วก็การการจัดการที่ที่ดีอะไรเงี้ยมันเลยแบบถ้าถ้าถ้าไม่จัดการที่ให้ดีมันเหมือนกับว่ามันมันไม่สามารถ
อ่ะ
ทำหลายๆอย่างไปพร้อมกันได้
หลังหลังจากนี้มีอะไรที่เราอยากทำไหมบิวกิ้น
หลังจากนี้เหรอครับ
ใช่ที่เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยเนี่ยอยากลองเลย
เต้น
ก็
อ่ะ
ฮะ
เต้นเต้น
เป็นเป็น
อ่า
อาจจะดู main dance
ฮะ
เป็นแดน
main dance
อันเนี้ยเราก็เคยลองแล้ว
จ้า
แล้วเราก็รู้แล้วว่าเรา
ไม่ได้
ไม่ใช่ พอเรารู้เราไม่ใช่เราเราต้องไม่สร้างความกดดันความท้าทาย
อ่ะ
ผมว่าผมว่ามันก็ยังอยู่ใน area นี้แหละหลังจากนี้อ่ะผม
เออ
อ่า จะกลับมาทำทำอัลบั้มต่อให้จบแล้วก็ขึ้นอัลบั้มใหม่
เออ
แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของอ่ะโปรเจกต์ของฝั่งศิลปินทำเพลงทำโชว์ทำอะไรอย่างเงี้ย รวมถึงอ่า งานแสดงก็ก็รู้สึกว่า เริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มมองหาเริ่มมองหาบ้างแล้ว
มองหานี่หมายความว่าบทที่เราอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็เปิดหน้าต่างแล้วก็ดูว่าเอ๊ะมีใครเรียก
ไม่ใช่
ไม่ใช่มองแบบนั้น
ไม่น่า
หรอ
ไม่น่าจะได้เจอ
ล้อเล่นล้อเล่น
มีคนมาเยอะไหมมันยืนได้
ไม่ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
เอา
ก็ก็จริงๆผมว่าผมว่า ก็ลอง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 หามากขึ้นว่าว่าหมายถึงว่ามีมีโปรเจกต์ไหนหรือมีอะไรที่ที่เขาเหมือนกับว่า ติดต่อเข้ามาหรือว่าเรารู้สึกว่าเรา อยากจะทำงานอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว แซวเรื่องพีพีได้ไหมรู้หรือยังว่าเราได้รางวัล
เอ
พีพีเหรอ
พีพีรู้หรือยังว่าเราได้รางวัลรางวัลใหญ่เลย
อ เราบอกหรือยังเราบอกหรือยัง
เออรางวัลยิ่งใหญ่แห่งปีเลยนะ
ยังยังไม่ไม่ได้ไม่ได้บอกเพราะว่าเพิ่ง
เออ
เพิ่งคว้ามา
โทรศัพท์ยังไม่ได้
<laughs>
แต่แต่ก็ไม่รู้ว่าเขารู้หรือยัง
อยากบอกอะไรไหมคะ
อะไรนะฮะ
อยากบอกอะไรไหมคะเขาอุตส่าห์เดินร่วมทางกับคุณมาตรงนี้วันนี้เราได้รางวัลสุพรรณหงส์นักแสดงนำค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับเขาไหม
อ่า
ได้ดูอยู่หรือเปล่าเนี่ย เราเล่นเราเล่นก็ก็ เอ่อ ผมก็รอรอดูรอรอชมงานแล้วก็แล้วก็ แล้วก็ ทุกครั้งทุกครั้งที่เขาที่เขาอ่าประสบความสำเร็จหรือว่าได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมว่าหรือหรือทุกๆอย่างนะไม่ใช่ได้รางวัลแต่หมายถึงว่าทุกๆทุกๆความสำเร็จอะไรเงี้ยผมก็ผมก็ คอยให้กำลังใจเขาอยู่
อืม
อ่า ตลอดแล้วกันถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าหมายถึงว่าอ่าในช่วงเนี้ยมันมันอาจจะแบบเหมือนเหมือนกับว่าจบคอนจบหนังคู่จบคอนคู่แล้วเหมือนกับว่ามันมันอาจจะแบบ พูดยังไงอ่ะเจอกัน
แยกย้ายกันเจอกัน
แยกย้ายกันทำ
น้อยเจอกันน้อยอะไรเงี้ยเจอกันน้อยลงแล้วก็แล้วก็
น้อย
แล้วก็ต่างคนก็ต่างมีโปรเจกต์เดี่ยวอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมก็ผมก็รอ รอดูความสำเร็จของเขาอยู่ตลอด
อยากอยากขอรางของขวัญอะไรไหมคะ
อะไรนะฮะ
อยากขอของขวัญอะไรจากพีพีไหมของขวัญที่เราประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้
เออ
ของขวัญที่เราประสบความสำเร็จ
เผื่อพีพีให้ไง
ของขวัญที่เราได้รางวัลเนี่ย
ผมไม่อยากได้ของขวัญอะไรผมได้สิ่งที่ดีที่สุดอยู่ทุกๆวันเลย
อ่า
เลิศ
ไม่ไม่หมายหมายถึงว่าหมายถึงว่าในภาพรวม
อ่า
ในภาพรวม
พระเอกจริงๆอ่ะขอถามแสดงความยินดีนะคะ เพราะว่าไม่ใช่แค่ได้รางวัลเห็นได้ปริญญาโท
เราเรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้ว
ฮะ
บัณฑิตป้ายแดง
เก่งมากเลยลอนดอนบอย
London boy
ฮะ ครับ
Bangkok boy
Bangkok Boy แล้ ตอนนี้กลับมาเป็น Bangkok Boy แล้ว
เออ
ครับขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงบ้างคะช่วงเวลาที่ผ่านมา
ก็ดีดีครับดี ส่วนใหญ่เขาก็จะถามว่าไปเรียนมาตอนไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วช่วง อ่าตั้งแต่ ช่วงมีนาเมษาอะไรเงี้ยผมก็เริ่มกลับมาอยู่ที่ไทยเยอะแล้ว แล้วก็ แล้วก็ทำ dissertation จากที่นี่ แล้วก็เพิ่งบินกลับไป present แล้วก็กลับมาอะไรเงี้ยผมว่า ก็เป็นเป็น เป็นหนึ่งปีที่สนุกสนุกมาก แล้วก็ได้ไป เจอเพื่อนใหม่ๆ เข้าสังคมใหม่ๆ ได้ไปลองใช้ชีวิตด้วยตัวเองในสถานที่ใหม่ๆอะไรเงี้ยวิธีการใหม่ๆ แล้วผมว่ามันก็จะเป็นครั้งเดียวอ่ะครั้งเดียวที่ที่เราที่มีโอกาสได้ไปไปเรียนต่อเพราะหลังจากนี้ คงไม่ได้มีโอกาสไปเรียนต่อเมืองนอก และ
นึกว่าจะไปเรียนต่อด็อกเตอร์อะไร
อันนี้คือจบด้านไหนอะคะ
อะไรนะฮะ
อันนี้คือจบด้านไหนเอ่ย
จบอ่า entrepreneur ครับ entrepreneur entrepreneurship
อ๋อธุรกิจเลย
จะเอาด็อกเตอร์อีกไหมคะ
อ่ะ
เออ
ยังไม่เร็วๆนี้นะครับ
อ่าแสดงว่ามี
ไม่เร็วๆนี้ อ่า ตอนนี้ยังไม่มีครับตอนนี้ไม่มีแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าถ้ามีคงไม่เร็วๆนี้
อ่า อ่า
ตอนนี้ตอนนี้แค่รู้สึกว่าตอนนี้อ่าอิ่มกับโลกการศึกษาแล้ว อยากกลับมาโฟกัส
มา
โลด
อ่าโลกการ
ทำงาน
แล่น
ทำงาน
เออ
แต่ก็ครับผม
ช่วงเวลาที่ยากลำบากที่อยู่ที่นู่นอะมันมีไหมคะแบบมันไม่ไหวอะไร
เออมันเหนื่อยมันท้ออะไรแบบนี้มันเครียด
ท้อมันท้ออย่างเงี้ยพี่กิน
เป็นเด็กหอที่นู่นน่ะ
โอ้ผมอยู่ที่นู่นอ่ะ ผม
happy
enjoy เหรอ
happy มาก หมายถึงว่าผมผมมีเวลาว่างเยอะกว่าที่นี่อะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบเราก็มีโอกาสได้อยู่กับตัวเองด้วยได้ไปลองทำนั่นทำนี่ได้แบบเหมือนกับว่ามีมี free time เยอะกว่าอยู่ที่นี่หมายถึงว่าช่วงที่ไปไปอยู่เลยอะไรเงี้ยก็ ก็ก็ดีครับดี
อ๋อเราไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ท้อเพราะการเรียนก็สนุกดี
ผมผมว่าช่วงที่เหนื่อยมันจะเป็นช่วงที่ที่กลับมาที่นี่ แล้วก็ทำงาน
อ่า
แล้วกลางคืนอ่ะ
เออ
ก็ต้อง consult แล้วก็ทำ
ต้องทำงาน
disser
เลย
มันมันเลยเหมือนกับว่าผมว่าอยู่ที่เนี่ยเหนื่อยกว่า อยู่ที่นู่นก็ทำแต่งานมหาลัย แล้วก็ประชุมบ้างเลย
ก็คือขอพักขอพักเรื่องเรียนไว้ก่อน
พักบ้างอาจจะมีบางช่วงที่แบบแบบบินไปถ่ายบินมาถ่ายงานถ่าย เอ็ม วี บ้าง บินไปทำงานบ้าง แต่หมายถึงว่าในภาพรวมมันมันหลวมกว่า
แต่ภูมิใจแค่ไหนคะเพราะว่าเราใช้เวลาได้ดีทำทำทั้งสองอย่างควบคู่ไปได้
คุณค่า
ก็ดีดีใจดีใจเพราะผมว่าผมว่า อ่า การไปเรียนมหาลัย ที่ที่การไปใช้ชีวิตอยู่เองเรียนมหาลัยต่างประเทศอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นมันก็เป็นอีก ประสบการณ์ชีวิตอีกแบบหนึ่งที่ที่ผมเชื่อว่า ถ้าผมไม่ไปในช็อตนั้นผมอาจจะผมคงไม่ได้ไปแล้ว แล้วผมรู้สึกว่ามันก็เป็นอีกประสบการณ์ที่ดี แล้วก็พอจบวันนี้เรียนจบก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ไป
เห็นว่าได้ของขวัญจากคุณพีพีแล้วของขวัญเรียนจบ
อะไรนะครับ
ขวัญเรียนจบของคุณพีพี
ของขวัญเรียนผมเพิ่งเรียนจบเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง
เอาก็เห็นบอกว่าได้แล้ว
เขาบอกว่าเขาให้รวบยอดแล้ว
เขาบอกให้รวบยอดเลยทั้งวันเกิด
จริงหรือไม่
อ๋อ
เรียนจบใดๆ
อะไรนะฮะ
จริงหรือไม่
จริงหรือไม่
ของขวัญเรียนจบ
ใช่
เออ
เขารวบทีเดียว
เขารวบยอด
บอกว่าให้แล้ว
เลย
แล้วเขาบอก
เอาละ
เขาบอกเหรอ
เขาบอกในบท
ใช่
ข่าวลือเป็นเรื่องจริงไหมคะ
สัมภาษณ์เลย
เอ่อ
เออ
ถ้าถ้าถ้ารวบยอดอาจจะเป็นของชิ้นเก่าที่รวบ
โอ้โห
เราเล่นเราเล่น ก็ก็
อาคิดอาคิด
อึ้งอยู่
อึ้งละ
เรื่องอยู่อ่ะ
อึ้งอยู่
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวโทรบอกพวกพี่อีกที
เราลืมไม่ได้นะเราลืมไม่ได้นะเรื่องเนี้ย
เดี๋ยวนะ ให้ให้ของขวัญเรียนจบใช่ไหม
ใช่
เขาบอกว่ารวบยอดแล
เขาบอกรวบ้
ว
อ๋อก็แสดงว่าอาจจะรวบมาแล้วอ่าได้
ยอด
อ่า
แล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ่ะถือว่าคุณได้ของขวัญ
ถือว่าโอเคไหม
ถือว่าได้ของขวัญแล้วถือได้ของ
แล้ว
เอ
ขวัญแล้ว
อ่าพอใจกับของขวัญแล้ว
อ
โอเค
พอใจกับพอใจกับของขวัญแล้ว
อะไรนะ อะไรนะ
พอใจกับของขวัญแล้ว
พอใจของ
ผมผมพอใจหมดแหละผมว่าไม่ไม่คนคนเอาของมาให้อะผมว่ามัน
อ่า อ่า
มันมันให้ด้วยความรู้สึกผมว่ามันมันมันไม่มีไม่พอใจหรอก
หรือว่าอยากได้ชิ้นใหม่
พอใจของ
อะไรนะฮะ
หรือว่าอยากได้ชิ้นใหม่อีก
ไม่ไม่ครับไม่
เอาไหม
ผมว่า ไม่ไม่ไม่ ไม่ต้องให้ของกันหรอกผมว่าผมว่าทุกวันนี้อ่า ผม ได้รับสิ่งดีๆเยอะแยะมากมายจากคนรอบตัวแล้วก็แล้วก็รวมถึงเขาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
บิวกิ้นแฟนคลับก็แซวว่าเรียนจบแล้วแต่งงานเลยไหมคะ
ว้าย
นี่แหละแฟนคลับเขาแซวแบบ
ยายแซงแรงมาก
เอาแล้วเอาแล
ผมยังไม่
้ว
challenge แรงมากเลยค่ะ
ผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ทำงานเลย
เออ
เออ ทำงานมาตลอดเลยนะ
แป๊บนึงนะที่ยังไม่ได้ทำอีกหรอ
ฮะ
ทำงานเลยเหรอ เอาใหม่
ไม่ผมยังไม่ผมเพิ่งจะกลับมาผมยัง
เออ
เออสร้างเนื้อสร้างตัวก่อน
ผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้กลับมาแบบ
อ่า
โอ้โห แบบ return ของการทำงานเลย
เออต้องสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนเหรอ
ขอสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนนะแซงนะ
หมายถึงว่ากลับมากลับมาทำงานก่อนเพราะว่ามันยังมีอีกหลายอย่างที่ที่เรารู้สึกว่า มันค้างคา
อ่า
แบบ มันยังมีอีกหลายหลายสิ่งที่ที่อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า อ่ายังยังไม่ ยังไม่โฟกัสเรื่องเรื่องความรักและความสัมพันธ์เลย
เออ ตอบเป็นดารามาก
โฟกัสเรื่อง เรื่องตอนแรกโฟกัสเรื่องการเรียนตอนนี้มากลับมาโฟกัสเรื่องการทำงาน
เออ ตอบแบบดาราจังเลย
เออดาราเก
อ่ะ
ตอบแบบ
เขาเป็น
ิน
ดารา
อะไรเขาเป็นอะไร
ตอบแบบตอบแบบปะ
เป็นดาราอยู่แล้ว
เขาเป็นอะไรเขาเป็นนักแสดงนำ
ตอบ
อ๋อก็เป็นนักแสดง
ชายเออ
ตอบแบบสลับสลับ
เออ
เออ
บอกให้แฟนคลับรอไปก่อนถูกไหมคะให้แฟนคลับรอไปก่อน
อะไรนะฮะ โอ้ยอย่าอย่ารอเลยเพราะว่าเราไม่รู้อนาคต อนาคตเป็นเรื่องไม่แน่นอน
ช็อต feel ว่า
ชีวิตเป็นสิ่งไม่เที่ยง
เออ
เออ
แต่
แต่ว่า
พรุ่งนี้ก็เที่ยง
ตอนนี้
พรุ่งนี้เที่ยงแล้วค่ะ
ตอนนี้
ไม่เที่ยงแล้ว
จะเที่ยงคืนแล้ว
ตอนนี้เที่ยงคืน
เที่ยงคืน
เออ
โอเคนะ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
insert นะคะแป๊บหนึ่ง
ไอ้เจอหล่อๆปะ
รู้สึกหล่อๆ
หล่อๆเออหล่อๆหล่อๆเออเอาหล่อๆ
อ๋อหล่อมาก
เกินไป
บิวกิ้นไล่มานะลูก
ไล่จากนี้มาไล่จากนู้น
อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ก่อนนะบิวกล้องนี้ก่อนนะ
อันนี้นะนี่นะนี่นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อ่ากล้องสีฟ้าอ่ะ อย่าลืมกล้องแม่นะลูกกล้องแม่แป๊บนึงโอเคเรียบร้อย
พี่กล้องนี้ครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับแน่นอนนิดนึงครับแน่นอนหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ
กอยาช่อง